AI เหรอวะน่าโอ้โห มันเลยล่ะทีนี้ เฮ้ยเพื่อนข้างบน สวย สวยเพื่อน แต่กระสุนไม่มีแล้วกระสุนเบิร์ด กระสุนน้อยนะเนี่ย
We've captured the sector.
อุ้ยจะตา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 ย โอเคเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield 2042 นะครับผมหลังจากที่ อัปเดตมาใหม่นะครับมาดูกันว่าสนุกสนานแค่ไหน นะครับ ระบบเกมเป็นยังไงน่าเล่นน่าซื้อหรือเปล่าเนี่ยครับก็ มาดูกัน
Your new objectives are marked.
ตอนนี้ปืนที่ผมใช้อยู่ก็เป็นยูซี่ครับยิงโคตรมันเลย ไปแล้วนะเพื่อน ข้างบนนี่มีคนปะเนี่ย ไม่มีครับ เราน่าจะบุกด้านล่างนะเนี่ยดูแล้ว บุกด้านล่างผมก็จะลงแบบนี้เลย ตัวละครเราเหาะได้ นี่ มาด้านหลังครับยิงฟรีแต่กระสุนเราน้อยน้อยตอนนี้ โหอยู่ไกลจังตัวนั้น สวยเพื่อนสวย ยิงไปยิงไปยิงไป บูครับบู ได้อีกหนึ่ง ตรงนั้นมีคนน่ะแต่ยิงไม่ได้ เฮ้ยไม่โดน สวยเพื่อนซ้ำแล้ว เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกิน โอ้ระเบิดเจ็บครับแต่ว่าไม่ตายตายคนหนึ่ง ได้อีกคนหนึ่งสวย กระสุนไม่พอเด็ก ต้องสโมกหรือเปล่าวะเนี่ย ไปได้อยู่ครับไปได้อยู่ไปได้อยู่ไปได้อยู่ นี่ไง นี่ไง สวยเพื่อนสวยสวยสวย เฮ้ยไม่ตาย นี่ไงอุ้ยโอ้โหเก็บไป3เมื่อกี้
Allies are assaulting Bravo 1.
เก็บไปอีกหนึ่ง ยังไม่หมดเพื่อนยังไม่หมด หมดหรือยังเนี่ย อุ้ยโอ้โหปะโถเอ้ยพี่ใส่ปืนเขา ยิงไป17ตัวแล้ว โอ้โหอย่างมัน ลองเล่นดูแล้วค่อนข้างที่จะสนุกใช้ได้นะครับแต่ ผมขอตำหนิอยู่เรื่องเดียวก็คือการหาห้องเล่นนั่นเองครับ หายากแล้วก็ช้านะครับบางครั้งก็หลุด นะครับ เล่นอยู่ดีๆก็หลุดไปนะครับเดี๋ยว คงต้องแก้ไขกันภายหลังแล้วกันเนาะ ค่อยๆเป็นไปครับ ค่อยๆว่าไป ไปได้ไปเนี่ย เข้า B2 ดีกว่า
Allies are attempting to seize Bravo 2.
อุ้ยได้เฉยนึกว่ามีตายเมื่อกี้ เขาปูสโมกว่ะเพื่อน ระวังนะ เราสโมกอยู่เราสโมกอยู่ เราสโมกอยู่เพื่อนเราสโมกอยู่ตื่นมาตื่นมา โอเค ได้อีกหนึ่งเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเราสโมกให้เดี๋ยวเราสโมกให้
Leave a few for me, huh?
สโมกแล้วผมชาร์จนะ อุ้ยไม่ตาย เอ้าโอ้โหด้านหลัง หลังเพื่อนหลังโอ้โหหลัง ยิงมันยิงมัน โอ้โหเพื่อนเราก็ตาย โถ่อุตส่าห์ดันมาครับได้เยอะอยู่ เฮ้ย B1 เราดันได้แล้วนี่ เหลือแค่ B2 ลุยไปเพื่อนลุยไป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  เฮ้ย B2 ยังดันไม่ได้ตอนนี้แต้มก็ เหลืออยู่300แต้มครับ ว่าผมไป B2 ดีกว่า สนุกขึ้นเยอะเลยครับหลังจากที่เป็นซีซั่น1นะครับใช้ได้ใช้ได้ เริ่มดีเริ่มดี เริ่มดีแล้วเพื่อน ตอนนี้ไม่ได้ต้องค่อยๆ ยิงไปก่อนเพื่อนยิงไปก่อน
Your forces have captured an objective.
วางระเบิดไปแล้ว โดนด้วยนั่นน่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง อุ้ยโอ้โหเจอปืนนี้ เจอปืนนี้ไม่ไหวครับ มีหมอหรือเปล่าไม่มีครับตายเลย <laughs> ไม่มีหมอ เราจะเข้าไปยังไงดีเพื่อนเราเกิดได้ปะ เดี๋ยวเราเกิด B1 ก็ได้ครับใกล้ๆอ้อมไป ทางนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ย ทางนี้น่าจะเกียร์ระเบิดเหมือนเดิมผมว่าแล้ว สโมกดีกว่า สโมก มาไงวะเนี่ย อุ้ยโอ้โห เขาเห็นเราพอดี โธ่เดี๋ยวเราต้องอ้อมไปทางอื่นแล้วทางนี้ไปไม่ได้โอ้โห B1 ก็จะโดนดันคืน <laughs> ได้ B1 แต่ B2 ยังไม่ได้ ไปทางเดิมดีกว่า เจ็บอยู่นั่นน่ะ ตายแล้วตายแล้วไปทางนี้ดีกว่าเพื่อน ไปทางนี้ดีกว่าไปทางนี้ดีกว่า แต่อีกหนึ่ง เพื่อนตามมาหน่อยก็ได้ อุ้ยโอ้โหหลัง โอ้ยิงคนเดียวไปหลายคนแล้วครับ โถเอ้ย ยิงไปหลายคนแล้ว20กว่าแล้วจะ30แล้วเนี่ย ไป B1 ตามเพื่อนครับ เพื่อนหลุดพันธนาการตรงนี้หรือยังเพื่อน ได้อีกหนึ่ง สวย เจ็บอยู่ตรงนั้นเจ็บอยู่ ได้อีกหนึ่ง ไม่ได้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  วางจุดเกิดเลยไหนๆก็ได้ไหนแล้ว
Our troops are moving on Bravo 2. We're tapping our reserves, but no need for alarm.
ระวังนะ ขึ้นไปไม่ได้ ไม่ตายแฮะ อุ้ยโหระเบิด โหถ้าเราหลุดหลังไปได้นี่คือ ดีแล้วเนี่ยแต่เราหลุดไม่ได้ครับหลังทางนี้ เกิดตัวนี้ดีกว่า เราวิ่งไปครับ ทางนี้ไม่มีใครมาเลยนี่ว่าทุกคน โอ้ย ผมแค่ยิงพลาด ไปหน่อยเมื่อกี้นึกว่ามันตายปล่อยเมาส์ ทางนี้ยังไม่มีใครมาสินะ อุ้ย โอ้โห ระเบิด ไม่น่าจะมีใครมาทางนี้ เกิดที่เดิมครับ ใส่กระสุนเยอะดีกว่า50 นัด ถ้ามีโหมดนะครับโหมดพวก JB2 พวก เก็บแต้มแล้วก็ใช้ของได้นี่ มันจะดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน มันจะดันเขาได้ แตก2แตก 1
Beginning attack on Bravo 2.
ตอนนี้ดีกว่า เฮ้ย โอ้ยปะโถเอ้ย โดนลูกซอง กระสุนหมดก่อนครับ กำลังดีกำลังดีถือว่าเรามาได้แล้วกำลังดี อีกคนนึงอยู่ไหนหา สวยเพื่อน ไม่ตายเฉย B2 กำลังจะยึดได้เพื่อน ได้แล้ว
We've lost control of an objective. One of our objectives is under attack. Hostiles have secured an objective.
ไม่ตายแฮะ ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ได้อยู่เข้าไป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 
Our troops are assaulting Bravo 1. Our troop strength is down to 50%.
อู้เยอะเกิน เฮ้ยไม่ตาย กระหน่ำเข้าไปเพื่อนกระหน่ำเข้าไป แค่นี้ก็ได้แล้ว
Taken the sector.
ได้แล้วเพื่อนได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กระสุนหมด ตาม โอ้เกือบตาย ขอกระสุนหน่อยดิเพื่อนแล้วก็พยาบาลได้เปล่า thank you ขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เจ็บ ต้องมีคนขึ้นแล้วก็มีคนคุ้มกัน อุ้ยโอ้โห RPG ตายเลยขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบนเพื่อนขึ้นข้างบน ใช้เป็น50นัด ตามหัว อุ้ยโอ้โห สวยเพื่อน ผมยิงข้ามหัวเขาครับ มีหมอมามีหมอมา อ้าว หมอไม่มา <laughs> โถว่านึกไม่มีหมอมาปะโถ ขึ้นด้านบนทุกคนขึ้นด้านบน200กว่าแต้มเอง สวย สโมกปิด ไม่ตายแฮะ ระเบิดเยอะ ได้หนึ่ง ต่อยาวเลยได้ไหมเฮ้ยหลัง อุ้ยโอ้ย เขานั่งอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคโอเคโอเค ถือว่ารู้จุดถือว่ารู้จุด จุดเกิด ตายแล้ว
Our forces are maintaining their offensive.
ระเบิดนำดีกว่า
Only light losses.
อุ้ยโอ้โหไม่ตาย ปืนนี้โกงมากเลยว่ะ ผมยิงเขาเกือบตายแล้วเมื่อกี้เขาดันนั่งลงพอดี46 คิวแล้ว เฮ้ยจุดเกิดยังอยู่วะเอาวะสโมกครับ สโมกปิด สโมกปิดเข้าทางสโมกเพื่อน เฮ้ยโอ้ยมาโถ วิ่งมายิงพอดี รีโหลดอยู่
US forces are in disarray.
เรายังมีจุดเกิดสวย สโมกปิดเพื่อน
Our victory is imminent. Take the final objective.
อุ้ย เอาหลังนี่ว่ะ โอ้โหเอ้ยหลัง ไม่เป็นไรเรามีจุดเกิดครับเราไปรีคอนอยู่ จุดเกิดเราอยู่นี่
US forces are in disarray.
สโมก
Take the advantage. We gone through half a reinforcement.
เนียนเลยจะชนะแล้ว ชนะไหมชนะไหม ชนะครับผม
U.S. forces are scattering.
ยิงไป 51 คิว
We've won the battle.
ถือว่ามันเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเราจะติดอันดับกับเขาหรือเปล่านะเนี่ยไม่น่าจะติดครับโอเคทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเฮ้ยติดเฉยมีเพียงเท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็รีบกดติดตามกันด้วยแล้ว